สวัสดีค่ะ บรรยากาศยามแลงค่ะ อ๋อ บ่ได้ถ่ายดวงอาทิตย์ตกยามแลงโดนแล้วเนาะ มาลูกหล่าตามลงมาคันสิลงก็ได้ โอ้ย พู้นลูกข้อย ฮะ
น้องนุ่งกับบอกซื้อลิปสินนุ่งไปรีวิวให้เบิ่งอร่อยจริงๆค่ะคุณอา
<laughs>
กินนมมันกิน
พอดีเราจ่ายหาครึ่งค่าบ่ได้เงินเฮาร้อยซ้ำยายแหล่ยายแหล่ยายแหล่ยายเขียวยายเขียวยายเขียวโอ้ยอีนายฮิตตี้อันนี้เนาะเอิ้นเอาก็ชื่อๆอยู่ถนนบ้านเฮาพี่น้องคุณอาค่ะโอ้ยเอิ้นเอาได้ก็ซื่อๆอยู่อีนายฮิตตี้อันนี้เนาะยายเขียวไปไสอะไรฮะไปไสเกาะบัญชีตวนแหน่เขามาสิได้ร้อยหนึ่งซะนี่อันนี้มาส่งให้นี่
อิหยังบ่ได้แล้วบ่มีเงินเด้อ
เอาเลยมึงเฮ็ดหยังอีหนูโอ้ยเฮ็ดกินเฮ็ดอยู่แซ่บผู้สาวพี่น้องใหญ่เลยก็ได้
สวัสดีปะลุง
เฮ็ดหยังเกาะ
บ่ได้เฮ็ดหยังเก็บขยะสบายดีอะหยังอะนั่น
น้ำจิ้ม
ไผสั่ง
กะลาวนั่นนะสร้าง
อะหัว
เอา
เบิ่ง
ร้อยหนึ่งแซ่บนัวแม้แต่ผัวเขาก็ยังติด <laughs> เออ
อืม นี่เด้อ อันนี้เด้อนั่นสิ
อันกระปุกเจ้าบ่ได้ล้างให้เด้อล้างเอง
ร้อยบาทมื้อแลงคือไป
ร้อยบาทค่ะร้อยบาท
มื้อแลงไปไหนบ่ได้บ่ติดบ่ได้บ่ขี่จนอันนั้นเหี้ยรถเนาะ
เออ อิหยังเหี่ย
อันนั้นเด้น่ะกูบหน้าเอานะเจ้าเฮ็ดชอบมันก็บ่ได้มี
โกบหน้า
<laughs>
โอ้ยไปเหี่ยอยู่ไส
เสียเงินอีกแล้วฮะ
ไปเหี่ยอยู่ไส
จักนี่เด้นี่
นั่นยังอยู่
มาเบิ่งมันออกพุ่นแล้วโอ้จะสิเหี้ยบ่ในนี่น่ะมันออกพุ่นแล้วเสียเกินห้าร้อย
แต่เก่าคือบ่เห็นล้างรถเองวะ
มันเปื้อนแฮง
โอ้ยนี่แหละคุณอาบ่ได้ซ้ำเราบ่อยู่ซ้ำอยู่แต่ผัวนี่แหละใช้ผัวสิใช้แทนซะบ่นี่หึโอ๊ยบ่เห็นได้สิใช้เด้ว่าตายซื่อๆนั่นแหละเนาะปะบุปะขึ้นปะอื้อ มารถสิเหยียบหัวน่ะ นั่นก็ได้ ผู้ใดวะ ขึ้นไปเบิ่งธุรกิจพันล้านคุณอาวก่อน คุณอาบ่ได้ซ้ำเลาบ่อยู่ โอ้ย ลูกข้อยก็หิวแหละ ไปไปเบิ่งก่อน ก่อนสิไปก็เกือลูกเกือเต้าซะก่อน อ้าย อาหารก็มา อันนั้นก็พาลูกโตนสี่ตัว ตัวอันน้อยน้อยว่าน เฮ้ย กินเบิดบ่ เกือข้าวเปลือกให้เบิด อ้าวนี่ แม่ไปไสนี่นะ ถิ้มลูก เออ กินอยู่ กินอยู่นี่ มื้ออื่นนี่สิปลง วันคานนี่สิปลง ออกมาละสามตัว มากินนี่ มากินนี่ ข้าวเปลือกนี่บ่กินเนาะ อืม นี่ก็เป็นเนาะเป็ดนี่ ครบอยู่สองสี่หกแปดสิบ สามหกเก้าสิบสองสิบ สิบเจ็ดตัว เออเซาแล้วบ่ลูกหลาเจ็บตีนนะ เบิ่งสิเอาน้ำมาเทให้มันก่อน เทื่อมันกิน บรรยากาศพี่น้องเอ้ยดีมากเลย ต้นสีดานี่ก็ตายไปครึ่งหนึ่ง กำลังเป็นหมากหมากหนึ่ง ต้นนี้เด้ ต้นนี้กำลังใส่ดอก ต้นนี้นะแซ่บพี่น้องนี่ใจชมพู มันอยู่ใกล้คลองหลายมันดูดน้ำหลายมันสิตาย กกพร้าวนี่ก็ใส่ ไม่ใช่หมาหล่นมันอ๋อกบ ไม่ใช่หมานะหล่นมาเลยติ หึมันจะมากินหมากกระทันจะมาช่องหมา หล่นไปแล้ว หมากกระทันกับหมากกระทันเป็นหมากกระทันใหญ่ซ้ำพี่น้องเอ้ย จะหมากกระทันแบบโอ๊ย นี่ บ่มีเลย ก็หมากกระทันแบบได้โลด บ่เหลือหมากให้เห็นจักหมากหนึ่งเลย อ๋อนี่นี่มีอยู่ นี่ แซ่บอยู่นะ ข้าวนางงาม คือเรื่องก่อนให้กินอะไรอย่างคุณเอา ต่อไป ออกมาแล้วเขาก็ได้ อืมออกมากินเบะก็ได้ สูงอะไร แต่ละปีเนี่ยบ่ได้งามปานนี้เพราะเราดำห่างปีนี้เราดำถี่เนี่ย ก็เลยงาม มื้ออื่นว่าสิเมือบ้าน สิมาหาเห็ดก่อน แต่ยังออกหรือบ่เห็ดก็ได้ ตัวได้เจ็บนะฮะ ตัวได้เจ็บนะ ไม่ใช่โอ้ย นอนเจ็บอยู่ ตัวดำใหญ่บ่ เจ็บแข้ง หมาเขากัดพี่น้อง เอาเป็นยังตัวนั้น <laughs> โอ้ย หมากัดอีกบ่ฮึ แปะตัวตัวไหนกินเนี่ย ให้กว่าอิหยังโลดใหญ่กว่าลาวอีกพี่น้องเอ้ย ธุรกิจร้อยล้านคุณอาว พูดเสร็จเรียบร้อยแล้ว โอ้สูงเด้อ มุงแล้วเรียบร้อย ใส่ลบใส่หยังเรียบร้อย พี่น้องเอ้ยเที่ยงหน้าน้อยหลังหนึ่งผู้ใดนี่สองผัวเมียอยู่ผู้ใดนี่ เออมันบ่ได้น้อยเด้นี่ อันนี้ก็สิเป็นคอกแบะพี่น้อง ที่จริงมันสามารถนอนในหลุมได้เลยแบะนะ ในหลุมก็อาศัยขังเป็ดขังไก่เนาะยามยามเกี่ยวข้าวเกี่ยวหยัง ก็เอาเข้านี่เลยเฮ็ดคอนเฮ็ดหยังให้มันเนาะ อันนี้ความคิดสาวเอื้อย <laughs> ความคิดคุณอายังไม่รู้นะคะ อันนี้ก็สิเป็นคอกแบะพี่น้องเอ้ย เขตสูงแต่เพราะว่าเราสิเลี้ยงแบะถาวรเนาะ และธุรกิจร้อยล้าน บรรยากาศบ้านสีเขียว ไปใส่เบิดวะ ฝนตกอีกแล้วพี่น้องมาเลยแหละพุ่นน่ะ ทางบ้านสะเอื้อย บรรยากาศก็จะประมาณนี้พี่น้องเนาะ เออฝนตกอะลิ ฝนตกแต่เก่ามันสิมีสายรุ้งนะ คือบ่มีวะ ตกแรงอะลิ ต้องตกทางนี้บ่จะมีสายรุ้งเนาะ แดดยาม ยามแลงนี่ อ๋อหล่นถิ่มเบิดเลย มาเขียบ หล่นทิ้งหมดแล้ว เออมันยังหลายหน่วยอยู่มันหล่นไปแล้ว เหลือบ่กี่หน่วย ข้าวอ้วนกิน ก็จะประมาณนี้นะพี่น้องบรรยากาศเนาะ มันก็จะเป็นร้านสีเขียวนะคูณสิบไปเลยโอ้ยไกลเกิน ร้านสีเขียวนะคะ ร้านกับ เฮือนก็บ่ได้ไกลกันพี่น้องอันนี้เฮือนเนาะ อันนี้เฮือนอันนี้ร้าน บ่ได้ไกลกันดอกพี่น้อง ประมาณ สามสิบเมตรเออเกินประมาณห้าสิบเมตร ร้อยกว่าเมตรประมาณร้อยกว่าเมตรนี่แหละ ร้อยกว่าเมตรนี่แหละ ร้อยเมตร ร้อยสองร้อยเมตร ย่างขึ้นย่างลง โอเค คลิปนี้กลับมาสวัสดีพี่น้องขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ